เตโชธาตุสี่อย่าง หนึ่ง สันตัปปคี คือไฟสำหรับอุ่นกาย ซึ่งทำให้ตัวเราอุ่นเป็นปกติอยู่ สอง ปริไทหักคี คือไฟสำหรับร้อนระส่ำระสาย ซึ่งทำให้เราต้องอาบน้ำและพัดวี สาม ชิระนัตคี คือไฟสำหรับเผาให้แก่คำคล้า ซึ่งทำให้ร่างกายเราเหี่ยวแห้งทรุดโทรม ทุพพลภาพไฟ สี่ ปริณามคี คือไฟสำหรับย่อยอาหาร ซึ่งทำให้อาหารที่เรากลืนลงไปนั้นแหลกละเอียดไปครับ เตโชธาตุสี่อย่าง หนึ่ง สันตัปปคี คือไฟอุ่นกาย สอง ปริไทหักคี คือไฟร้อนระส่ำระสาย สาม จิระนัตคี คือไฟเผาให้แก่คำคล้า สี่ ปริณามคี คือไฟสำหรับย่อยอาหารธาตุดินยี่สิบอย่าง ธาตุน้ำสิบสองอย่าง ธาตุลมหกอย่าง ธาตุไฟสี่อย่าง ดังพรรณนามาแล้ว นี่แหละเป็นที่ตั้งที่เกิดของโรค เพราะธาตุทั้งสี่นั้นพิการไป มนุษย์จึงมีความเจ็บไข้ไปแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ท่านได้อธิบายในคัมภีร์ธาตุวิภังค์และคัมภีร์โลกนิทาน นอกจากนี้ การรู้จักที่ตั้งที่เกิดแห่งโรคตามอาการของธาตุทั้งสี่กับตัวยาสำหรับแก้โรคยังมีแจ้งอยู่ในคัมภีร์โรคนิทาน จึงกล่าวแต่ชื่อธาตุทั้งสี่ไว้พอสังเกตเท่านี้ อหนึ่ง ธาตุสี่สิบสองอย่าง ที่เป็นหัวหน้ามักจะพิการบ่อยๆไม่ค่อยจะเว้นตัวคน ย่อธาตุสี่สิบสองอย่างเป็น สมุฏฐานธาตุสามกองดังนี้ ปิตตะสมุฏฐานาอาพาธา อาพาธด้วยดี เสมหะสมุฏฐานาอาพาธา อาพาธด้วยเสลด วาตะสมุฏฐานาอาพาธา อาพาธด้วยลม เมื่อสมุฏฐานทั้งสามประชุมกันเข้าเรียกว่า สันนิปาติกาอาพาธา อาพาธด้วยโทษประชุมกันชื่อว่า สันนิบาต สมุฏฐานทั้งสามกองนี้มักจะพิการเสมอไปไม่ค่อยจะขาด ถ้าฤดูผันแปรวิปริตไปเมื่อใด สมุฏฐานทั้งสามกองนี้ ก็พิการไปเมื่อนั้น จะได้กล่าวถึง ธาตุพิการต่อไปในครั้งหน้า ครับ ปิตตะสมุฏฐานาอาพาธา อาพาธด้วยดี เสมหะสมุฏฐานาอาพาธา อาพาธด้วยเสลด วาตะสมุฏฐานาอาพาธา อาพาธด้วยลม เมื่อสมุฏฐานทั้งสามประชุมเข้าเรียกว่า สันนิปาติกาอาพาธา ชื่อว่าสันนิบาต